เผยอายุของแพตตี้ว่าที่เจ้าสาวของแดนวรเวท ลุ้นกันอยู่นานในที่สุด คู่พระนางแดนวรเวทและแพตตี้อังสุมาลิน ก็ทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากคบหาดูใจกันมานานสิบปี และจับมือฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันจนถึงวันที่มั่นใจจะจูงมือใช้ชีวิตคู่ ซึ่งทั้งแดนและแพตตี้ได้เผยภาพหลังสวมแหวนขอแต่งงานลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยหนุ่มแดนได้เขียนข้อความไว้ว่า แค่ใจหนึ่งใจที่เรียกว่าเธอก็เพียงพอแล้วหัวใจ You're my one my only my last ในขณะที่แพตตี้โพสต์ภาพเดียวกัน พร้อมข้อความว่า ถึงวันนี้แล้วเหรอเนี่ย แฮชแท็กแต่งค่ะ ท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีจากแฟนๆ ที่ส่งให้ว่าที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวป้ายแดงอย่างมากมาย โดยสาวแพตตี้ อายุ สามสิบเอ็ด ปี และหนุ่มแดน อายุ สามสิบแปด ปี ทั้งคู่อายุต่างกันถึง เจ็ด ปี แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาของทั้งคู่เลย